อยากเริ่มต้นดูแลสุขภาพเริ่มยังไงดี มีนักเรียนหลายคนมากๆเลยนะคะ คือลดความอ้วนแบบผิดๆ หรือดูแลสุขภาพแบบผิดๆ โดยการกินน้อยหรือว่าอดอาหารค่ะ การที่ทำแบบนี้เนี่ยแทนที่จะได้ผลดีหรือว่าผอมหุ่นดี แต่กลับเสียสุขภาพแล้วก็มีปัญหาฮอร์โมนนอนไม่หลับ หรือบางคนอดอาหารด้วยการ fast อดมื้อเช้า ก็ทำให้ผมร่วงประจำเดือนไม่มาเช่นกันค่ะฉะนั้นวันนี้นะคะบุตรจะแนะนำวิธีง่าย ๆ ที่เพื่อนๆสามารถไปปรับใช้กับตัวเองได้ค่ะ ดูให้จบนะคะ สวัสดีค่ะ ครูบุตรค่ะ โค้ชสุขภาพด้านลำไส้เจ้าตำรับ Food Combination แห่งเมืองไทย เจ้าของเพจ Healthy Living by บุตรค่ะ ที่ผ่านมานะคะ บุตรช่วยผู้หญิงมาหลายพันคนค่ะ ที่สุขภาพดีขึ้นโดยที่ไม่พึ่งยาค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะสำหรับคนที่ปกติอดมื้อเช้าหรือกินไม่เป็นเวลานะคะ บุตรแนะนำว่าเริ่มต้นลองกลับมาทานมื้อเช้าค่ะ ที่ 7 โมงถึง 9 โมงเช้าในช่วงเวลานี้ และมื้อเช้าให้ง่ายที่สุดค่ะ ใครที่ปกติทานของที่เราไม่เข้าใจอย่างเช่นขนมปังซีเรียลผ่านกระบวนการมาแล้วหยุดค่ะ แต่ทานเป็นผลไม้ 1 ชนิด หรือไข่ต้ม 2 ฟองค่ะ ที่ผ่านมานะคะ หลายๆ คนนักเรียนของบุตรแค่ปรับแค่นี้ก็หายท้องผูกสุขภาพดีขึ้นแล้วนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ ผักเต็มจานอย่างน้อย 1 จานพูนๆใน 1 วันค่ะ ผักเนี่ยค่ะมีพฤกษาเคมี มีกากใยสูงทำให้เราสามารถขับถ่ายได้คล่อง แล้วก็ได้รับสารอาหารวิตามินจากผักในการดูแลสุขภาพด้วยค่ะ แต่สิ่งสำคัญนะคะ เราจะต้องเคี้ยวให้ละเอียดมากๆเลย เพราะว่าถ้าเราเคี้ยวผักไม่ละเอียดเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้เราท้องอืดแล้วก็ไม่ย่อยได้ค่ะ 3 ค่ะ ฝึกนิสัยพกขวดน้ำค่ะ และนำไปทุกที่เลยค่ะ คนจำนวนเยอะมากที่ขาดน้ำและร่างกายเราประกอบน้ำมากกว่า 70% คนที่ทานกากใยแต่ไม่ดื่มน้ำเนี่ยก็ทำให้ท้องผูกได้เช่นกันค่ะ วิธีการดื่มน้ำที่ดีนะคะ เราเริ่มต้นวันตื่นมาถึงเนี่ยค่ะ จิบน้ำอุ่น 1 ลิตรขึ้นไป ระหว่างวันค่ะ ก็จิบทุก 15 นาที ใช้วิธีการจิบนะคะ ให้ดีที่สุดคือเป็นน้ำอุณหภูมิห้องค่ะ ระหว่างมื้ออาหารอย่ากินข้าวคำน้ำคำค่ะ เพราะว่าน้ำปริมาณมากหรือน้ำเย็นจะไปรบกวนการย่อยค่ะ ถ้าให้ดีค่ะ ถ้าหิวน้ำระหว่างมื้ออาหาร เราสามารถจิบน้ำอุ่นๆ น้ำซุป หรือดื่มในปริมาณเล็กน้อยได้ค่ะ และถ้าให้ดีนะคะ น้ำเปล่าค่ะ ไม่เอาน้ำหวาน ชานมหรือกาแฟนะคะ ดื่มก่อน 5 โมงเย็นให้ได้ปริมาณ 3 ลิตรค่ะ ก็จะทำให้เราเนี่ยขับถ่ายคล่องมีสุขภาพดี แล้วก็ไม่โหยด้วยค่ะ เพราะคนจำนวนเยอะมากเลยค่ะ ที่มีอาการโหยหรืออยากของหวานหรือกินจุกกินจิก เพราะว่าดื่มน้ำน้อยค่ะ เพื่อนๆก็ลองปรับดูนะคะ ใครที่เป็นอยู่ลองคอมเมนต์แชร์กันมาค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ ทานผลไม้ตอนท้องว่างเท่านั้น เพราะผลไม้อะค่ะ มีวิตามินและก็สารอาหารและย่อยง่ายกว่าอาหารที่เราทานค่ะ การที่เราทานตอนท้องว่างเนี่ยจะทำให้ดูดซึมสารอาหารได้ดีกว่า แล้วก็ไม่มีปัญหาท้องอืดด้วยค่ะ ผลไม้ แค่ 2 ชนิดเท่านั้นนะคะ ที่สามารถทานหลังอาหารได้ หรือพร้อมกับอาหารได้ก็คือมะละกอดิบหรือที่เรานิยมทานคือส้มตำนั่นเองค่ะ ตัวมะละกอดิบเนี่ยค่ะ มีคุณสมบัติช่วยย่อยนะคะ สับปะรดค่ะ ทั้งแกนนะคะ เพราะแกนสับปะรดเนี่ยค่ะ มีคุณสมบัติและมีเอนไซม์ที่ช่วยย่อยโปรตีนค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ สัดส่วนใน 1 จานเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ หลายๆ คนเวลาหิวจะจัดเราจะไปลงที่แป้งหรือว่าโปรตีน ซึ่งการทำแบบนี้อะค่ะทำให้อ้วนแล้วก็น้ำหนักขึ้นง่าย แถมท้องผูกอีกต่างหากเปลี่ยนค่ะ ให้แน่ใจว่ามีผักอย่างน้อย 50% ค่ะ หรือผักเต็มจานค่ะ ทานให้ผักหมดก่อนอย่างอื่นค่ะ และอีกเศษ1/4หรือประมาณ 1 ฝ่ามือเนี่ยนะคะ ก็เป็นโปรตีนคุณภาพค่ะ ถ้าเกิดเป็นเนื้อสัตว์ก็ให้เป็นเนื้อสัตว์เลยค่ะทุกคน อย่างเช่น หมู ปลา ไก่ ไข่ อย่าทานพวกไส้กรอกเบอร์เกอร์ หรือว่าของที่ผ่านกระบวนการค่ะ พวกนี้มันมีอย่างอื่นมากกว่าแค่เนื้อสัตว์ที่เราทานนะคะ ถ้าจะทานพืชค่ะ ก็ทานโปรตีนจากพืชค่ะ ซึ่งการทานโปรตีนจากพืชจะอยู่ในไหน ก็คืออยู่ในถั่วเมล็ดแห้ง ถั่วเขียว ถั่วดำ ถั่วลูกไก่ ถั่วเลนทิลส์หรือที่บุตรชอบที่สุดแล้วก็แนะนำให้ทุกคนทาน เพราะจะทำให้เราได้โปรตีนที่สมบูรณ์เลยนะคะ คือเทมเป้ค่ะ เทมเป้เนี่ยค่ะก็มี 9 ชนิดของกรดอะมิโนที่สมบูรณ์ค่ะทำให้เราได้รับโปรตีนที่สมบูรณ์เหมือนกับเราทานเนื้อสัตว์เลยค่ะ รวมถึงเทมเป้เองนะคะ ก็มีโปรตีนที่สูงเทียบเท่ากับการทานอกไก่เลยนะคะ 100 กรัมของเทมเป้เนี่ยจะได้โปรตีนประมาณ 20 กรัมค่ะ ทานอาหารให้หลากหลายนะคะ เราสามารถทานโปรตีนจากธัญพืชได้เช่นกันค่ะ เวลาทานกับธัญพืชให้ได้โปรตีนที่สมบูรณ์เนี่ยเราก็ทานกับข้าวกล้องแล้วก็ผักรวมถึงทานให้หลากหลายค่ะ ทบทวนนะคะ 5 ข้อค่ะ ข้อ 1 มื้อเช้าให้ง่ายและตรงเวลาค่ะ ข้อที่ 2 ผักเต็มจานเสมอ และให้ผักหมดก่อนค่ะ 3. ดื่มน้ำเสมอค่ะ ให้ก่อน 5 โมงเย็นได้อย่างน้อย 3 ลิตรค่ะ 4. ทานผลไม้ตอนท้องว่าง 5. สัดส่วนของจานให้มีผักอย่างน้อย 50% ค่ะ เท่านี้เองนะคะเพื่อนๆ ลองไปปรับดูนะคะ เราก็จะสามารถมีสุขภาพดี มีรูปร่างที่ดีอย่างยั่งยืน และไม่ต้องออกกำลังกายหนักด้วยค่ะสำหรับรายละเอียดเทมเป้นะคะ บุตรมีแปะร้านแนะนำที่บุตรซื้อประจำไว้ให้เพื่อนๆ สามารถไปดูได้นะคะ เขามีหลากหลายด้วยค่ะ ถ้าชอบบุตรฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe Healthy Living by BUD ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย